โอ้ยเรื่องของจิตของใจเนี่ยนะลึกลับสลับซับซ้อนนะเรื่องของความคิดเนี่ยนะ นะ <laughs> เพราะฉะนั้น บรรทัดฐานของพระกรรมฐานเนี่ยทำไมหลวงตาพูดถ้าเราไม่เข้าถึงความสงบแห่งใจจริงๆมันอยู่ยาก บวชได้อยู่ยาก นะ เพราะตัณหาราคะมันจะบีบเราออกไปยิ่งพระหนุ่มๆนะ ฮะ จำไว้ พระหนุ่มๆเนี่ยหลวงตาเนี่ยจำไว้ถ้ารู้จริตสามตัวเองจริตรู้จริตตัวเองไม่ใช่ถูกจริตนะ ส่วนมากนักปฏิบัตินักปฏิบัติทำไมวัดนี้ไม่ถูกจริตตรงนี้ไม่ถูกจริตไม่ถูกใจนั่นน่ะมันว่าไม่ถูกจริตมันไม่มีที่ถูกใจมันหรอกในโลกเนี้ย เพราะใจตรงนี้ไม่เคยเต็มไม่เคยพอ จริตหมายถึงรู้จักจริตตัวเอง ถ้าคนมีโลภะหนักไปทางโลภะหนักไปทางโทสะหนักไปทางโลคะราคะ นะ เราเนี่ยรู้ตัวเองนะว่าเราเราเราตัวไหนหนัก สามตัวตัวไหนโผล่ขึ้นมาสูงกว่าเขาอย่างหลวงตาเนี่ยราคะหนัก เราจะเอาอะไรแก้